ดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เช้าวันนี้ ครูจะให้หนู มาออกกำลังกายกันเหมือนทุกๆเช้า ตามข้อตกลงที่เรามีไว้ก็คือ
ให้เคลื่อนไหวที่ครูตามจังหวะ
ให้ครูไปให้เคลื่อนไหวตามจังหวะที่ครูเคาะ และถ้าครูเคาะแบบนี้คะ
หยุดให้หยุดหยุด
ให้หยุดใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาเคลื่อนไหว อยู่กับที่ท่าที่หนึ่งกันท่าที่หนึ่งนะคะ มารินขาฟังครูหน่อยค่ะ ให้เราย่ำเท้าตามจังหวะนะคะ อ้าว ต่อไปเป็นท่า
เป็นท่าชก
โยกใส่เอวค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะโยกใส่เอวนะคะซ้ายขวานะคะ
จะดู
น้ำขิงนะคะทำสวยๆเลยลูก ต่อไปเปลี่ยนท่า ชก นะคะลูกอ้าวโอ้สีท้ายนิดนึงก็ชกไปข้างหน้านะคะ ต่อไปเรามาเคลื่อนไหวเคลื่อนที่กันนะคะ ครูให้หนูเขย่งเท้า เขย่งเท้าเดินยกมือขึ้นด้วย เดินนะคะ เขย่งเท้าเดิน ไม่เล่นกันนะลูก ต่อไปคลาน ให้เราคลาน คลานค่ะลูก ไม่เล่นกันนะลูกไม่จับติดกัน ที่รถไม่ใช่วัวชนนะลูก ต่อไป เป็นท่ากระโดดไปข้างหน้าสองขา นะคะ โอเค มา ทีนี้เรามาทำท่ากายบริหารกัน ประกอบเพลงนะคะ กายบริหารประกอบเพลงค่ะลูก เอา เรายืนเป็นแถว เราท่ากายบริหารประกอบเพลงกัน ห่างๆ กันหน่อย เดี๋ยวมือจะชนกัน ลูกไม่เล่นกัน เอา ยัง แล้วหนูจะเล่นไหม เอ๊ะ เอ๊ะ เอา พร้อม ฟัง ใช่ค่ะคุณแม่ เอา กายบริหาร ดูนะ
เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่หนึ่ง เอียงข้อเท้าไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ก่อน 4 วินาที แล้วสลับด้านขวา หนึ่ง สอง
นับเร็วๆ ดังๆ
สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด
เอา เตรียมท่า
เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่สอง ชูมือขึ้น จับมือให้ชิดกัน แล้วก็เอนตัวไปทางซ้าย สลับขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอวซ้าย
หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย
ทำดีๆ
เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่สาม กางแขนออกแล้วก็จ้องหงายมือ หมุนไปทางซ้ายและขวา สลับกันแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เอา
เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย
ตอนนั้นขาไม่ได้
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่ก้าวขาออกเอามือจับที่เอว
จับที่เอว
หมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้าเริ่มมือเราจับไปบนหัวเข่า
จับหัวเข่าค่ะ
ยกขึ้นลงทำให้ครบแปดครั้ง
จับหัวเข่าลูกหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่หกกันเลย
ค่ะ เต้นไหม
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หกก้าวขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับหนึ่งถึงแปดหนึ่ง สอง สาม สี่
ก้มไว้ค่ะก้มไว้
ห้า หก
ก้มไว้ค่ะ
เจ็ด
แปด
เตรียมตัวไปทำท่าที่เจ็ดกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่เจ็ดให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึงแปดแล้วสลับไปทางด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม
แก้มซ้ายค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่แปดกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่แปดหายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงช้าช้าสี่ครั้งหนึ่ง
หายใจเข้า
สอง สาม สี่ นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัว ถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย
เย้ปรบมือตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยว
Teacher
เดี๋ยวครูจะให้หนู ไปพักนะคะ2-3 นาทีใครจะเข้าน้ำก็เข้าใครดื่มน้ำก็ไปดื่มนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วก็ทำกิจกรรมต่อไปนะคะ แยกเดี๋ยวเราเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันนะคะ เดี๋ยวครูจะให้หนูเต้นประกอบ เพลงก่อนนะคะเพลงหนาวหนาวหนาวนะคะ โอเค หนูเต้นไปเลยหนูเต้นตามจินตนาการหนูเลยนะคะ ตามจินตนาการหนูเลยเต้นประกอบเพลงลูก
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น
เอาอีกรอบหนึ่ง
หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
อ้าว
จบแล้ว
รู้ไหมว่า วันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไร
หนาว
ฤดูหนาวอาทิตย์นี้เราเรียนกันเรื่องฤดูหนาว
อย่าทำกูจะบ้า
และทีนี้
อย่าเอาไป
ครูจะให้หนู
พูด
นะคะ มารู้เกี่ยวกับเรารู้เกี่ยวกับสภาพฤดูหนาวแล้วใช่ไหม
ได้
เรารู้เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดในฤดูหนาวแล้วเรารู้เกี่ยวกับโรคที่จะมาในฤดูหนาวมาเล่าให้พวกหนูฟังหนึ่งเรื่อง นะคะเป็นเรื่องแก๊งเพื่อนรัก กับภารกิจดูแลสุขภาพในฤดูหนาวนะคะ ในภารกิจนี้มีเพื่อนรักอยู่ทั้งหมด 5 ตัว ตัวที่หนึ่งชื่อว่าปันปันนะคะ ใช่ค่ะเจ้าแพะปันปันเจ้าแพะปันปันมีภารกิจให้เพื่อนๆ ใส่เสื้อผ้าหนาๆในฤดูหนาวกันชวนเพื่อนๆใส่เสื้อผ้า หนาๆเพื่อป้องกันให้ร่างกายอบอุ่น มาดูตัวที่สองตัวที่สองเจ้าเสือมิวมิว เจ้าเสือมิวมิวมีภารกิจให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพผิว ของตัวเองดูผิวของตัวเองและปากของตัวเองว่าลอกหรือแตกแห้งหรือเปล่าหากลอกหรือแตกแห้งให้ใช้ครีมบำรุงผิวและทาลิปมันเพื่อไม่ให้ผิวลอกผิวแห้งหรือปากแห้งแตกนะคะ ต่อไปเจ้าสิงโตโฮโฮเจ้าสิงโตโฮโฮ มีภารกิจ ชวนเพื่อนๆให้ดื่มน้ำอุ่นและอาบน้ำอุ่นเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายในแต่ละวันของฤดูหนาว เจ้าเป็ดปิ๊กปิ๊ก มาชวนเพื่อนๆเวลานอนกลางคืนเพื่อนๆอย่าลืมห่มผ้ากันนะจ๊ะเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นไข้เป็นหวัดนะคะให้สุขภาพแข็งแรงนอนหลับสบายอากาศช่วงนี้หนาวจริงๆต้องหาผ้าห่มหนาๆมาห่มกันทุกคนคนไหนที่ไม่ชอบห่มผ้าห่มผ้าปิดหน้าอกด้วยนะคะ ตัวที่ห้า จะเป็น เจ้าหมาปุกปุยน้องหมาปุกปุย สวัสดีทุกคนเพื่อนๆภารกิจของปุกปุยจะมาชวนเพื่อนๆไปออกกำลังกายกันเพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงในช่วงฤดูหนาวนี้กันนะคะ ป๊อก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  bye bye ภารกิจของ แก๊งเพื่อนรักเสร็จสิ้นแล้วเพื่อนๆอย่าลืมทำตามกันนะจ๊ะ bye bye เป็นไงบ้าง ในนิทานแก๊งเพื่อนรัก แก๊งเพื่อนรักบอกให้หนูทำไงบ้างคะ
ให้ใส่ผ้า
ให้ใส่ผ้าหนาๆ ให้ดื่มน้ำอุ่น อาบน้ำอุ่นแล้วอะไรอีกคะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแล้วอะไรอีกคะ ห่มผ้าหนาๆ นะคะ เจ้านี้ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ เจ้าแพะปันปัน เจ้าเสือชื่ออะไร เจ้าเสือมิวมิว ตัวเนี้ย อ๋อ เจ้าสิงโต เจ้าเป็ดปิ๊กปิ๊ก ชื่ออะไร เจ้าหมาชื่ออะไร โอ้ ปุย ปุกปุย เจ้าหมาปุกปุย ภารกิจของสัตว์เพื่อนรักทั้งห้าตัวนะคะ มาบอกให้หนูๆ นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายในฤดูหนาว ไหน ทำไมเราต้องนอนห่มผ้าในตอนกลางคืน มันหนาวแล้วอะไรอีกลูก ถ้าไม่ห่มผ้าจะทำให้เราไงขึ้น เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ห่มผ้าในตอนกลางคืนยังไงคะ ทำไมนะ อ๋อ ไข้ขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ออกกำลังกายล่ะ ในฤดูหนาวถ้าเราไม่ออกกำลังกาย อ๋อ ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเราก็จะไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ และทำไมเราต้องดื่มน้ำอุ่นและอาบน้ำอุ่นด้วย
มันหนาว
มันหนาว เราต้องอาบน้ำอุ่น อ้าว และทำไมเราต้องทาน้ำมันทาผิวอะในฤดูหนาว เพราะผิวมันแห้ง
ใช่
แล้วเอาทาลิปด้วยเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ปากมันชุ่มชื่น ปากไม่แห้งนะคะ อ้าว ทีนี้ทุกคนช่วยครูสรุปหน่อยสิคะ ว่าวันนี้เราเรียนเรื่องการดูแลสุขภาพไปกับแก๊งเพื่อนรัก เราดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
แก๊งเพื่อนรัก
กับแก๊งเพื่อนรักเราดูแลสุขภาพไง หนึ่ง
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อผ้าหนาๆ เพื่อความอบอุ่น สอง อะไรนะ อาบน้ำอุ่น ดื่มน้ำอุ่น สาม
ห่มผ้าหนา
ๆ ห่มผ้าหนาๆ สี่
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแข็งแรง ห้า
ห่มผ้า
ห้าอะไร
ใส่ผ้าหนาๆ
ใส่ผ้าหนาๆ แล้ว ผิว
ผิว
อ๋อ ต้องทาอะไร ทาลิป ทาโลชั่น เพื่อไม่ให้ผิวแห้งเป็นขุยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ที่แก๊งเพื่อนรักมาบอกหนูๆ นะคะ ดูแลสุขภาพในฤดูหนาวกันด้วย อ้าว บ๊ายบายเพื่อนรักกันเร็ว บ๊ายบาย